ใช้เทคโนโลยีรุ่นท็อปสุดคือรุ่นของ Suprema
เออขนลุกขนลุกเลยแค่พูดตัวนี้ตัวเดียวเราก็แบบทึ่งทึ่งแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็มาใส่ในตัว
ครับ
Sonetto
อืม
8 G2 ตัวนี้ cover ทุกอย่างในเรื่องของเสียงนะครับ
ครับผม อืม
ในเรื่องของเบสของเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมนะครับถ้าลูกค้าที่เป็นแฟนพันธุ์แท้หรือคนที่ตามเรื่องของ
ครับ อืม ครับ
Sonus อยู่เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าได้ฟังแล้วคุณจะ
อืม
ต้องซื้อ สวัสดีครับ ก่อนเข้าชมเนื้อหาในคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ให้ช่องของเราด้วยครับ
คุณผู้ชมครับ การออกแบบหรือว่าการผลิตลำโพงถือเป็นงานศิลปะนะครับ แล้วถ้าเมื่อพูดถึงงานศิลปะเรื่องการออกแบบลำโพงนะครับ ก็คงไม่มีใครนะครับจะ ล้ำไปกว่า Sonus faber จากประเทศอิตาลีนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูมของ KS Home Entertainment Plus นะครับ สาขารัชดานะครับ มีลำโพงรุ่นใหม่นะครับของ Sonus faber ก็คือ Sonetto G2 จะมาพูดคุยนะครับ เล่าให้ฟัง และก็อยู่กับคุณณัฐพงษ์ คืมยราชนะครับ ผู้จัดการโชว์รูมเช่นเคยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อุ้มครับ
โอ้หล่อมากเลยนะตัวนี้ Sonetto G2
<laughs> ครับ รุ่นเก่าก็ใช้เวลาประมาณสัก 4-5 ปีที่วางตลาดในไทยเราเนี่ยนะครับก็ได้รับความนิยมมากนะตอนนี้ก็เลยถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยน
ครับ ครับผม ที่จะ ถามคุณณัฐพงศ์ก่อนนะครับว่าตัว Sonetto นะครับ
ครับ
เป็นซีรีส์อยู่ใน เลเวลไหน
รุ่นรอง
โอเค
แต่ผลิตในอิตาลีนะครับ
อิตาลีครับ รุ่นเล็กสุดนั่นปัจจุบันนี่คือรุ่นอะไรนะ
ลูมิน่า
อ๋อ เป็นซีรีส์ Lumina
ใช่ครับ ซึ่งลูมิน่าก็ผลิตในอิตาลีเหมือนกัน
ในอิตาลีแล้วก็ขึ้นมาเป็น Sonetto
ใช่ครับ
และ Sonetto นี่คือ G2 และในซีรีส์ Sonetto G2 มันมีกี่รุ่นครับ
ครับ จะมีเขาเรียกว่า Sonetto 1 Sonetto 2 Sonetto 3 Sonetto 5
1 ครับผม 2 3 5 5
แล้วก็อันนี้เป็น Sonetto 8
8 8 นะครับผม
เป็นตัวรุ่นพี่ใหญ่สุด Sonetto G2
ที่ ถึงแม้จะเป็นรุ่นเล็กๆหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้พอมันออกใหม่สุดเนี่ยได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจาก
อ่ะครับ ตัวท็อปสุด
รุ่นท็อปสุดณปัจจุบันก็คือ Suprema
ใช่ ใช่ครับ
ที่ราคาเป็นเซ็ตก็คือ 26 ล้าน
ใช่ครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 26 ล้านบาท
26 ล้านบาท ตัว Sonetto G2 ได้รับการถ่ายทอด อะไรมาบ้าง
เทคโนโลยี ในส่วนของตัวเสียงกลาง
ก็คือมันจะมีอยู่ในรุ่น
นะครับ
Sonetto 5 กับ 8 ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมี 2 รุ่น
ที่ 2 รุ่นนี้ที่ได้รับการถ่ายทอด
นะครับ
คือเอามาจากตัว 26 ล้านเลยอะเทคโนโลยีเดียวกันเลย
Suprema ใช่ครับ ครับ
นะครับ ก็คือตัว driver เสียงกลาง
ใช่ครับเขาเรียก Camellia
Camellia
Camellia midrange
คุณผู้ชมครับ
นะครับ
ถ้าเป็นซีรีส์เกาหลีนะ ก็จะรู้จักซีรีส์เรื่อง
ฮะ
Camellia Bloom ก็เป็นลักษณะของเป็นกลีบดอกเนาะ
ใช่ ถูกครับ
นะฮะ
มันเหมือนกันนี่ฮะ มันจะมี 5 แฉกอยู่
ใช่ครับ
นะครับ ตัว Suprema ก็คือ
สวยงาม
ถ้าลูกค้าที่ตาม Sonus อยู่
ครับ
ก็จะพอมองออกนะครับ
อันนี้ก็เท่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะเท่มาก
ใช่ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็วัสดุก็เป็นตัวเขาเรียกเป็น
เป็นกระดาษแบบเขาเรียกว่าเป็น membrane อะ
ละเอียดมากใช่ไหมครับ
ละเอียดมาก นะครับซึ่ง
เอาน้ำหยดเนี่ยแทบจะเหมือนใบบัวเลยไม่ทะลุใช่ไหมฮะ
ถูกครับ ใช่ครับก็คือความคงทน ความแข็งแรง
แล้วก็การตอบสนองแล้วก็ความบริสุทธิ์ของเสียง
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือถ้าเรามาดูใกล้ๆเนาะ
ครับ
ปกติเนี่ย surround มันจะเป็นโดม
จะนูนออก
นูนออกแต่ขอ
นะครับ เราพูดง่ายๆว่านูนออก
งคาเมเลียเนี่ย invert เข้า
วางเข้าซึ่งอันนี้จะเป็นค่อนข้างแปลกเทียบกับตัวรุ่นเก่า มันมีผลดียังไงฮะอันนี้คือมันเป็นการขยับตัวที่
ครับ
เขาเรียกว่าน้อยสุดอะเพราะว่าถ้าขยับตัวมากสุดมันก็จะเกิดลมภายในตู้
ครับ มันจะแบบ แค่เห็นข้างนอกเราก็เรียกว่าประทับใจแล้ว
ครับ
ข้างใน ก็พิเศษถ้าเราผ่าตู้ออกไปจะเห็น
Camellia midrange เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
Cork Chamber
ก็คือเป็นไม้คอก
ครอบในส่วนของตัว tweeter กับตัวเสียงกลาง เพื่อป้องกันการสะท้อน
ประมาณเหมือน
การรบกวนซึ่งกันและกัน
ตู้ซ้อนตู้ใช่ไหมฮะแต่ว่าไอ้ตู้ข้างในเป็นไม้คอกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ตัวดอกของวูฟเฟอร์เนี่ยเป็นส่วนของเขาเรียกว่าบาสเกต
ไอ้ที่โครงข้างหลังอ่ะที่เราเห็นนะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ครอบด้วยตัว Cork Chamber อีกทีหนึ่ง
ก็คือปกติเนี่ยถ้าเป็นภาษาชาวบ้านทั่วๆไปถ้าเราเห็นข้างในก็เป็นเหล็กหล่ออะไรทั่วๆไปแต่ของตัวคาเมเลียไม่ใช่คาเมเลียจะเป็นวัสดุพิเศษขึ้นมานะครับผม
นะครับ ถูกครับ ใช่ครับ ถูกครับ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงในส่วนของที่ 1 แล้วก็คือใช้เทคโนโลยีรุ่นท็อปสุดคือรุ่นของ Suprema
เออขนลุกขนลุกเลยแค่
ใช่ครับ
พูดตัวนี้ตัวเดียวเราก็แบบทึ่งทึ่งแล้ว
ใช่ครับ ก็มาใส่ในตัว
ครับ
Sonetto
อืม
8 G2 ตัวนี้
ครับผมฮะ
นะครับ ในส่วนของตัววูฟเฟอร์อันนี้ก็ขนาด 8 นิ้ว
ครับ
ซึ่งตัวเดิมมันรู้สึกประมาณ 6 นิ้ว แต่ว่า 3 ตัว
อืม
ลดลงตัวตู้ใหญ่ขึ้น
อ่า ใหญ่ขึ้นครับ
แล้วก็ใส่วูฟเฟอร์ ดอกใหญ่ขึ้น
ครับอันหนึ่งนะคุณผู้ชมบอกเลยนะคือ ตอนแรกอ่ะผมไม่รู้ว่า Sonetto อ่ะ
ครับ
อยู่ในเลเวลไหน
ครับ
ของ Sonus นะแต่แค่ได้เห็นผมรู้สึกเฮ้ยมันต้องเป็นแบบ ซีรีส์แพงๆอ่ะนึกออกไหมพอดูมองไกลๆอ่ะมันเป็นลำโพงที่ลงตัวสมส่วนนะ
การออกแบบซึ่งมันทำให้ดูมองว่าจริงๆแล้วน่าจะเป็นลำโพงที่ราคาที่แพงมาก
เออ มันลงว่ะ
ที่ต่อไปก็
อืม
ในส่วนของล่างๆของการเปลี่ยนแปลงของ
อืม
Sonetto
ครับ
8 G2 ตัวนี้นะครับ
อืม
ซึ่งตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ Internal Technology
อันนี้ก็คือมันจะเป็นคอนกรีต
อันนี้นี่
หนักๆเลยใช่ไหมฮะที่เป็นเบสนี่
ใช่ครับนี่เป็นคอนกรีต
แต่ว่าตรงเนี้ยมันก็จะเป็นจะเห็นว่าจะมีช่องอยู่
มีช่องอยู่ด้านนี้นะครับ
ครับผมฮะ
เราสังเกตนะฮะว่าตัวคอนกรีตตรงนี้ข้างล่างมันก็จะมี tiptoe
จะสไปซ์ใช่ไหม
4 ตัว
กับพื้น
แล้วพอมาตรงนี้
ครับ
ก็จะมีตัว เขาเรียกว่ายกลำตัวตู้ลำโพงไม่ให้ติด
เป็นขาขึ้นมา
ไม่ให้แนบกับตัวคอนกรีตตัวนี้
อืมก็คือเป็นรอยยกรอย
เพื่ออะไรครับ ยกลอยขึ้นมาเพื่อที่จะให้เขาเรียกว่าสลาย
ครับ tonal ก็คือเรื่องของเสียงนะเสียงแล้วก็
ใช่ครับ
in แปลว่าไม่ดี
ครับ
เอาไอ้เสียงที่ไม่ดีเนี่ยออกไป
ออกไปให้เร็วที่สุด
อ๋อโอเคพวกลมพวกอะไรต่างๆที่มันเป็นแบบที่จะทำให้เกิดความเพี้ยนต่างๆเนี่ย
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
ขับออกไปจากตรงนี้
ใช่ครับ อันนี้คือความวิเศษ
อืม
ของ Sonetto
ครับ
8 G2
อืม
ซึ่งย้ำนะครับว่า Sonetto เนี่ยมันจะมีรุ่นน้องสุดก็คือเป็น
ครับ
Sonetto 1 Sonetto 2 แล้วก็
แล้วก็
3
3 แล้วก็ 5 8
5 แล้วก็ S ซึ่งจริงเทคโนโลยีตัวนี้
ก็คืออยู่ในทุกรุ่น
อยู่ในทุกรุ่น
ไอ้ตัวคอนกรีตตรงนี้ครับ
นะครับ ในส่วนของ Camellia midrange เนี่ย
จะเจอรุ่นพี่
ดีจะมีเฉพาะในรุ่นของ 5 5 กับ
5 กับ 8
8 นะครับ
ด้านหลังก็เป็นใบวาย
ด้านหลังเป็น bi-wire
และมีฝาครอบ
นะครับ ใช่ครับ แล้วก็ส่วนตัวเนี้ย
อืม
ความไวก็ 90 dB
โอ้
ง่ายในการใช้แอมป์ 50 วัตต์ถึง 400 วัตต์ก็ขับออกมาได้ง่ายๆ สบาย
เป็นสัดส่วนที่สวยงาม
ๆครับที่เราเห็นอยู่นี้เป็นวอลนัท
วานัทและอีกอันก็คือเป็น
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นสีเวงเก้ได้รับความนิยม
เวนเก้ น้ำตาลสวย <laughs> สวยสวยใช่ครับ
มากสีเวงเก้นะครับ ดูจากในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของตัวตู้
คือเลนส์ ครับ
และที่สำคัญคือเสียงผมได้ test แล้วนะก่อนที่จะทำคลิปเนี่ย
เออ ครับ
แล้วก่อนที่จะทำคลิปเนี่ยเป็นจริงมันมีรุ่น Sonetto 2
ครับ ตัวเล็ก
G2 ผมขายออกไปหมดแล้ว ยังไม่ได้ทำคลิปเลย <laughs> นะครับเรื่องของเสียง
<laughs> เออ
ผมอยากให้มาฟัง
ฟัง แล้วจริงๆอ่ะ
นะครับ
ไอ้ตัว Camellia เนี่ย
ครับ
ไม่มีลำโพง คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรม เป็นดีไซน์ของทาง Sonus Faber เองเลยใช่ไหมที่มาใส่
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาง่ายๆว่าจาก
ครับ
26 ล้านอะเทคโนโลยีเดียวกันมาอยู่ในนี้นะมันแล้ว
ใช่ครับ
ใน range เนี้ยมันโอ้แบบสุดยอดจริงๆ เสียงน่าจะแบบระเบิดเถิดเทิงเลยดู แบบวูฟเฟอร์ 8 นิ้วคู่อะไรเงี้ย
ใช่ครับ แล้วก็นอกเหนือจากที่ตัว Sonetto 8 แล้วเนี่ยจริงๆในเซตในรุ่นนี้เขาจะทำมีทั้ง
ครับ อืม
center ด้วยนะครับ
อ๋อโอเค
มี center มีคู่หลังด้วยสามารถที่จะไปทำเป็น
ครับ
ระบบ
home theater ได้เลย
home theater ได้เลย
นะฮะ
นะครับ
แล้วความที่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ
ครับ
Sonos อ่ะมันก็จะมีอะไรบางอย่างที่เอาง่ายๆให้เดาเลยนะ
ครับ
เรื่องรายละเอียดนะมันทั้งเนื้อดีแล้วก็มันน่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเข้ามาเยอะเลยอะใช่ไหมฮะ
ทุกอย่าง เขาเรียกว่า cover ทุกอย่างในเรื่องของเสียงนะครับ
อืม
ในเรื่องของเบสของเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมนะครับถ้าลูกค้าที่เป็นแฟนพันธุ์แท้หรือคนที่ตามเรื่องของ
ครับ อืม ครับ
Sonus อยู่เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าได้ฟังแล้วคุณจะ
อืม
ต้องซื้อ
คุณผู้ชมครับ Sonus ก็คือ
ครับ
Sonus
ครับ
<laughs> เนาะเหมือนที่เมื่อกี้เราคุยเรื่อง
ครับ
McIntosh
ครับผม
ก็คือ McIntosh นะครับ
ใช่ครับ
แล้วพอ สิ่งที่สร้างเขาเรียกปรากฏการณ์ใหม่อะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ตัว
ครับ ครับ
Sonetto G2 Series
ครับ
นะครับทุกๆรุ่นนะโดยเฉพาะมาเป็นพอเป็นรุ่นใหญ่อย่างรุ่นG Sonetto 5 กับ Sonetto 8 ที่มี Camellia เนี่ยแค่ชื่อ
ครับผม ครับผม ครับ
Camellia นี่ก็มีแบบเสน่ห์แล้วอะนะแล้วได้เห็นดีไซน์ตรงนี้เนี่ยอยากให้มาฟังที่ไหนครับ
ใช่ครับ ก็มาที่โชว์รูมสำนักงานใหญ่ถนนรัชดาแห่งนี้นะครับ
ครับ
ก็แล้วก็ ที่ CDC
อืม
นะครับเลียบด่วน
ครับ
แล้วก็จะมีที่ชั้น 3 ร้านบูมิเตอร์ของ Fortune
บูมิเตอร์ครับ อ่า
ก็สามารถที่จะสอบถามหรือ ข้อมูลเพิ่มเติมก็หน้าเพจ
ครับ
Facebook ของเคสเอง
อืม ได้ครับ
ก็เข้าไปดูได้ แล้วก็ช่องทางถ้าอยากจะดูคลิปหรือรายละเอียด
ครับ
ก็จะมีช่อง YouTube ของ KS
KS ด้วยใช่ไหมครับ
นะครับซึ่งก็อยากจะ ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง KS ด้วยนะครับพี่อุ้ม
ได้ครับผมนะฮะโอ้
ครับ
ประทับใจจริงๆนะ
ครับ
<laughs> ตั้งแต่คือประทับใจ Sonus ทุกรุ่นอยู่แล้วล่ะแต่พอมาเห็นรุ่นนี้เนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยถูกชะตาเป็นพิเศษ
คือ ในฐานะที่ผมอยู่กับ Sonus ผมอาจจะ
ครับ
อยากจะให้ลูกค้าได้มาฟังเองเพราะว่า
อืม อืม
ถ้าผมพูดไปก็อาจจะยังไม่เชื่อ
อ่า
แต่ผมอยากให้ได้มาสัมผัส
ครับอืม
ผมเชื่อว่าท่านจะต้องประทับใจในเสียงและก็ราคาของ Sonus
ใช่ไหม ใช่ คือ
Sonetto
โดยความเห็นส่วนตัวนะพี่ว่ามันลงตัวทุกจุดนะ
รุ่นนี้เลย ใช่ครับ
ทั้งดีไซน์ทั้งเทคโนโลยีทั้งราคาเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นอะไรที่แบบเหมาะเจาะจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับนะครับอย่าลืมนะครับมา
ใช่ครับ
ดูที่ KS นะครับทุกสาขา
ครับผม
CDC รัชดา แล้วก็บูมิเตอร์ที่ Fortune House นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe ของทาง
KS ด้วย
KS ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ